สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด้วยรักและอิสระ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง ความลับของประตูมิติ จุดเชื่อมโยงโลกคู่ขนาน คุณเคยรู้สึกไหมว่ามี ‘อะไรบางอย่าง’ ซ่อนอยู่ระหว่างช่องว่างของความจริง คุณเคยฝันถึงโลกที่เหมือนจริง แต่ไม่ใช่โลกนี้ไหม หรือเคยรู้สึกว่าอีกเส้นทางหนึ่งของชีวิตกำลังดำเนินไปในจักรวาลขนาน วันนี้เราจะมาพูดถึงความลับของประตูมิติ จุดเชื่อมโยงของโลกคู่ขนาน ที่บางคนเชื่อว่ามันคือเส้นทางสู่การเข้าใจจักรวาลและตัวตนที่แท้จริง ประตูมิติคืออะไร หลายคนอาจเคยได้ยินคำว่าประตูมิติหรือ Portal Gateway แล้วเกิดคำถามว่ามันคืออะไร มีจริงหรือ ถ้าเรามองตามความหมายที่ลึกขึ้น ประตูมิติไม่ใช่แค่ประตูทางกายภาพที่เปิดไปสู่อีกโลกหนึ่งเหมือนในหนังไซไฟ แต่เป็นช่องว่างหรือจุดพลังงานที่เชื่อมโยงระหว่างมิติต่างๆ ลองนึกภาพง่ายๆนะคะ เหมือนมีสะพานล่องหนที่เชื่อมระหว่างโลกวัตถุที่เรามองเห็นสัมผัสได้กับโลกพลังงานหรือโลกที่อยู่เหนือการมองเห็น ในความเชื่อหลายๆวัฒนธรรมทั่วโลกมีสถานที่ที่เชื่อว่าเป็นประตูมิติ เช่น สโตนเฮนจ์ที่ประเทศอังกฤษ บางความเชื่อบอกว่าเป็นจุดรวมพลังจักรวาลหรือจุดที่มนุษย์สื่อสารกับดวงดาว พีระมิดที่ประเทศอียิปต์ที่ซึ่งเชื่อมโยงกับพลังงานของดวงดาวและจักรวาล หรือจะเป็นภูเขาชัสตาที่อเมริกา ถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางพลังงานโลก จุดที่มนุษย์สามารถเข้าถึงมิติที่สูงกว่าได้ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ประตูมิติเหล่านี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่สถานที่ภายนอก ในมุมมองทางจิตวิญญาณ ประตูมิติอาจไม่ได้มองเห็นได้ด้วยตาเนื้อ แต่คือสถานะของจิตหรือ frequency หมายความว่า ประตูมิติอาจไม่ได้อยู่แค่ตรงหน้าเรา แต่อยู่ในใจของเราเอง มันคือคลื่นความถี่ของจิตที่เราต้องปรับให้ตรงจึงจะเข้าไปได้ เหมือนวิทยุที่ต้องปรับคลื่นให้ตรงกับสถานีจึงจะได้ยินเสียงที่ถูกต้อง ประตูมิติเองก็ต้องการความถี่ที่เหมาะสมของจิตเช่นกัน แล้วเราจะเข้าถึงมันได้อย่างไร 1. ผ่านการทำสมาธิ เมื่อใจสงบ คลื่นจิตของเราจะเปิดรับการเชื่อมโยง 2. ผ่านการฝัน โดยเฉพาะ Lucid Dream หรือการฝันที่รู้ตัว 3. ผ่านช่วงเวลาที่จิตเปิดรับอย่างลึกซึ้ง เช่น ช่วงเข้าฌาน หรือช่วงเวลาที่ภาวะเปิดใจอย่างเต็มที่ ดังนั้น ประตูมิติอาจไม่ได้เปิดออกภายนอก แต่คือการเปิดจากข้างใน เปิดเพื่อเชื่อมโยงกับมิติลึกของตัวเอง เปิดเพื่อเข้าถึงพลังงานและความจริงที่อยู่เหนือกว่ามิติที่เราเห็นด้วยตา และเมื่อคุณปรับคลื่นได้ถูกต้อง บางทีประตูมิติที่คุณค้นหามาตลอด อาจไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องไปเดินหา แต่มันอยู่ในตัวของคุณมาตั้งแต่ต้นแล้ว แล้วโลกคู่ขนานคืออะไร คุณเคยสงสัยไหมคะว่า ถ้าวันนั้นฉันตัดสินใจต่างออกไป ชีวิตฉันจะเป็นยังไง นี่คือคำถามที่พาเราไปสู่แนวคิดของโลกคู่ขนานค่ะ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Parallel Universe หรือ Alternate Reality ถ้าอธิบายแบบง่ายๆ โลกคู่ขนานคือแนวคิดที่บอกว่า จักรวาลที่เราอยู่ตอนนี้ไม่ได้มีแค่หนึ่งเดียว แต่มีจักรวาลอีกจำนวนมากที่เกิดขึ้นขนานกันไปในมิติอื่นๆ ลองนึกภาพเหมือนมีเส้นทางหลายเส้นที่กำลังเดินไปพร้อมกัน ในแต่ละเส้นทางมีตัวคุณที่ตัดสินใจต่างออกไปใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่ง ตัวอย่างง่ายๆ ถ้าวันนั้นคุณเลือกทาง A ชีวิตคุณก็จะเป็นแบบหนึ่ง แต่ถ้าคุณเลือกทาง B โลกอีกใบหนึ่งก็กำลังดำเนินไปตามทางนั้น ทุกการตัดสินใจทุกความเป็นไปได้จึงไม่หายไปไหน แต่มันเกิดขึ้นจริงในจักรวาลขนานนั้นเอง นักวิทยาศาสตร์เองก็เริ่มสำรวจแนวคิดนี้ค่ะ ในทฤษฎีที่เรียกว่า Multiverse Theory มีแนวคิดว่าจักรวาลของเราอาจเป็นแค่ฟองสบู่ หนึ่งในจักรวาลมากมายที่ดำรงอยู่ แต่ในสายจิตวิญญาณ โลกคู่ขนานไม่ใช่แค่แนวคิดทางฟิสิกส์ แต่เป็นพื้นที่แห่งความเป็นไปได้ เป็นเสมือนสนามของบทเรียน เป็นที่ที่จิตวิญญาณของเราได้เรียนรู้ได้เติบโตแล้วก็มีการสัมผัสประสบการณ์ที่หลากหลาย บางความเชื่อมองว่าทุกการเลือกทุกเส้นทาง ทุกชีวิต ล้วนเป็นประสบการณ์ของจิตวิญญาณเดียวกัน ที่กำลังสำรวจตัวเองในมิติที่แตกต่าง และเมื่อเราเริ่มตื่นรู้ เราอาจเริ่มรู้สึกเชื่อมโยงกับตัวเองอีกมิติหนึ่ง บางครั้งเกิดเป็นเดจาวู หรือความรู้สึกเหมือนเราเคยอยู่ตรงนี้มาก่อน บางครั้งเหมือนฝันที่เหมือนจริงจนมากเกินไป หรือบางครั้งแค่ความรู้สึกลึกๆว่ามีบางสิ่งอีกด้านหนึ่งกำลังดำเนินไปพร้อมกันกับเรา แล้วทำไมการเข้าใจโลกคู่ขนานถึงสำคัญ เพราะมันช่วยให้เราตระหนักว่าชีวิตไม่ได้มีแค่เพียงเส้นทางเดียว เรามีทางเลือก เราสามารถเปลี่ยนเส้นเวลาหรือว่า timeline shifting ได้ และทุกการเลือกไม่มีผิดหรือถูก แต่คือการเลือกประสบการณ์ที่จิตวิญญาณต้องการการเรียนรู้ ในปรัชญาเฮอร์เมติกมีคำว่า as above so below as within so without ซึ่งหมายถึงสิ่งที่อยู่เบื้องบนสะท้อนสิ่งที่อยู่เบื้องล่าง โลกภายนอกและโลกภายในสะท้อนกันอยู่เสมอ เหมือนกับทุกมิติทุกจักรวาลล้วนเป็นส่วนหนึ่งของความจริงเดียวกัน ประตูมิติคือแนวคิดที่พูดถึงจุดเชื่อมโยง ที่สามารถพาเราก้าวข้ามจากโลกหนึ่งไปสู่อีกโลกหนึ่ง หรือพูดง่ายๆก็คือทางผ่านที่เชื่อมมิตินี้กับมิติอื่น ในหลายความเชื่อและปรัชญาประตูมิติไม่ได้หมายถึงประตูจริงๆที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ แต่มักเป็นช่องทางพลังงานหรือว่าการเคลื่อนย้ายจิตสำนึก ตัวอย่างประตูมิติที่ปรากฏในประสบการณ์ของมนุษย์เช่น การฝันแบบ lucid dream ฝันที่คุณรู้ตัวว่าคุณกำลังฝันอยู่ และคุณสามารถควบคุมเนื้อเรื่องได้ มีใครเคยมีประสบการณ์ฝันแบบรู้ตัวบ้างคะ ถ้ามีช่วยพิมพ์แชร์แบ่งปันเล่าให้อ่านกันได้นะคะ ต่อมาคือการเข้าฌานลึกค่ะ ช่วงที่จิตสงบจนหลุดออกจากขอบเขตของเวลาและพื้นที่ หรือจะเป็นประสบการณ์ใกล้ตาย บางคนบอกว่าพวกเขาสามารถข้ามไปอีกด้านหนึ่ง เขาจะเห็นแสงเห็นอีกโลกหนึ่ง หรือแม้แต่ความรู้สึกว่าเราอยู่ในโลกที่ไม่คุ้นเคย ทั้งที่ทุกอย่างดูปกติ เหมือนจิตของเราข้ามไปอยู่ในมิติที่ขนานกันอยู่ แล้วประตูมิติเกี่ยวข้องกับโลกคู่ขนานอย่างไร บางคนหรือบางความเชื่ออาจจะมองว่าประตูมิติคือทางเข้าไปสู่โลกขนาน โลกที่ดำเนินไปพร้อมๆกับโลกใบนี้ โลกที่คุณอาจเลือกเส้นทางที่ต่างออกไป โลกที่ตัวตนคุณอีกเวอร์ชั่นหนึ่งเขากำลังอยู่แล้วก็กำลังใช้ชีวิตอยู่ณตรงนั้น ตัวเราเองเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้หลายครั้งเลยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ มีครั้งหนึ่งที่เรานั่งสมาธิอยู่ แล้วก็ไปพบตัวเองในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งในอีกมิติหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวตนที่ดูแข็งแรงแล้วก็มีภูมิฐานมากๆเลยค่ะ ซึ่งตัวตนนั้นก็ได้มาแนะนำแนวทางหรือ guideline ชีวิต แล้วก็แนวทางที่ควรปฏิบัติให้กับเราค่ะ ใครมีประสบการณ์อย่างไรพิมพ์ให้อ่านกันได้นะคะ ในศาสตร์ของคาบาลาหรือว่าต้นไม้แห่งชีวิต มีแนวคิดที่เกี่ยวกับเซฟิรอสที่กล่าวไว้ว่า จุดพลังงานทั้ง 10 จุดที่เชื่อมโยงโลกวัตถุกับโลกจิตวิญญาณ การเดินทางเส้นทางเซฟิรอสถูกมองว่าเป็นการเดินผ่านประตูพลังงาน แต่ละประตูจะพาเราไปสู่การเรียนรู้บทเรียนและการเติบโตทางจิตวิญญาณ ทุกการข้ามผ่านไม่ใช่เพื่อหลีกหนีโลกใบนี้ แต่เพื่อกลับมาเข้าใจตัวเองให้ลึกขึ้นกว่าเดิม ในมิติที่มากกว่าเดิม แล้วเราจะเข้าประตูมิตินี้ได้อย่างไรล่ะ หลายคนอาจสงสัยว่าถ้าประตูมิติมีอยู่จริง แล้วเราจะเข้าไปได้อย่างไร ต้องเดินทางไปที่พีระมิดหรือเปล่า ไปภูเขาชัสตา หรือว่าไปหาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ความจริงแล้วประตูมิติที่แท้จริงไม่ใช่ประตูที่อยู่ภายนอก แต่คือประตูที่อยู่ในใจของเราต่างหาก ประตูมิติคือความถี่พลังงาน คือคลื่นจิตหรือ frequency คลื่นพลังงานบางคลื่นสามารถเชื่อมต่อกับมิติอื่นได้ การเข้าประตูมิติไม่ใช่การหาทางเปิดประตูภายนอก แต่คือการปรับคลื่นพลังงานภายในของเราให้ตรงกับคลื่นความถี่นั้นๆค่ะ เปรียบง่ายๆเหมือนวิทยุ ถ้าเราอยากฟังคลื่น 101.5 แต่เราหมุนไปที่ 95.0 เราก็จะไม่ได้ยินเสียงจากคลื่นที่เราต้องการ เราต้องหมุนความถี่ให้ตรงกันก่อน เราจึงจะรับสัญญาณนั้นได้ แล้วเราจะปรับคลื่นจิตอย่างไร วิธีที่1นะคะ คือการทำสมาธิค่ะ การทำสมาธิจะช่วยให้คลื่นสมองของเราเข้าสู่คลื่นอัลฟาหรือเทตา คลื่นเหล่านี้คือคลื่นแห่งการเข้าถึง เป็นช่วงที่สมองเปิดรับ จิตใจเราจะสงบ แล้วก็สามารถเชื่อมโยงกับจิตไร้สำนึกได้ค่ะ วิธีที่2คือการฝึกสติค่ะ อยู่กับปัจจุบัน รับรู้สิ่งรอบตัวโดยไม่ตัดสิน ความสงบแบบนี้ทำให้ใจของเรานิ่งพอที่จะฟังข้อความจากอีกมิติหนึ่ง เพราะบางครั้งเสียงจากอีกมิติจะเบามากๆเลยค่ะ เบาจนเราเนี่ยฟังแทบไม่ออกเลย ถ้าใจเรายังว้าวุ่นเกินไป วิธีที่3นะคะ คือการฝึกจินตภาพ ใช้พลังของภาพในใจ จินตนาการเหมือนกำลังเดินเข้าสู่ประตูพลังงาน วิธีนี้จะช่วยเปิดเส้นทางสู่จิตไร้สำนึก แล้วก็ปลุกพลังความเชื่อมโยงกับมิติอื่น วิธีนี้ได้ผลดีมากๆเลยนะคะ ก็ไว้มีโอกาสเราคงได้นำสมาธิให้ทุกท่านได้เข้าสู่ประตูมิตินี้กันค่ะ และวิธีที่4 คือการเขียน journal หรือจดบันทึกความฝันหรือความรู้สึก เพราะบางครั้งข้อความจากมิติอื่นหรือโลกคู่ขนานอาจมาผ่านความฝัน การเขียนบันทึกจะช่วยให้เราเห็นรูปแบบหรือแพทเทิร์นสัญลักษณ์ที่ปรากฏซ้ำๆ ตัวเราเองจะพกสมุดกับปากกาไว้ที่หัวเตียงค่ะ บางคืนที่ฝันตื่นมาแล้วเราก็อาจจะลืมว่าเราฝันอะไรไปใช่ไหมคะ พอตื่นมาก็จะต้องรีบจดใส่สมุดไว้ก่อนค่ะ ในปรัชญาเต๋ามีคำสอนหนึ่งที่ลึกซึ้งมากค่ะ เขากล่าวว่า เมื่อคุณหยุดพยายามควบคุมทุกอย่างจะไหลมาหาคุณเอง นี่คือหัวใจของการเข้าประตูมิติค่ะ ไม่ใช่การพยายาม แต่คือการปล่อย การเข้าประตูมิติไม่ใช่การบังคับให้เกิด แต่คือการปรับตัวเองให้อยู่ในคลื่นความถี่ที่สอดคล้องกับจักรวาล เมื่อคุณพร้อม เมื่อคลื่นตรงกัน ประตูจะเปิดขึ้นเองในเวลาที่ใช่ แล้วทำไมเราต้องรู้จักประตูมิติล่ะ เพราะประตูมิติไม่ใช่ทางหนี แต่คือทางขยาย ไม่ใช่เพื่อหนีโลกความจริง แต่เพื่อขยายขอบเขตของความเป็นไปได้ในตัวเราเอง เพื่อให้เรากลับมาสร้างโลกใบนี้ ด้วยมุมมองที่กว้างขึ้น ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างขึ้น ลองจินตนาการดูนะคะ หากเราใช้ชีวิตโดยอยู่แต่ในห้องเดิมๆ เราจะไม่รู้เลยว่านอกห้องนั้นมีอะไร แต่ถ้าเรากล้าเปิดประตูออกไป เราจะเริ่มเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆ เราจะเริ่มเห็นตัวเองในมุมมองใหม่ๆ แล้ววันหนึ่ง สิ่งที่เราเคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ อาจกลายเป็นความจริง เพราะเราเลือกที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆนั่นเองค่ะ ประตูมิติคือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่าน ไม่ใช่แค่ในทางพลังงานหรือมิติอื่น แต่คือประตูในใจของเราที่เราต้องกล้าเปิด ประตูแห่งความกล้า ประตูแห่งความเชื่อ ประตูแห่งศักยภาพในตัวเราเอง ทุกครั้งที่เราเปิดประตูนี้ เรากำลังเข้าสู่โลกใหม่ในใจตัวเอง โลกที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ โลกที่เต็มไปด้วยศักยภาพที่ยังไม่ถูกค้นพบ บางทีประตูมิติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจไม่ใช่ประตูบนฟ้าหรือที่ไหนไกลเลย แต่คือประตูภายในใจที่เรากล้าที่จะเปิดเพื่อพบกับตัวเองอีกเวอร์ชั่นที่ดีกว่า เพราะทุกคนนั้นมีประตูนั้นอยู่แล้วในตัวเอง เหตุผลที่เราควรรู้จักประตูมิติไม่ใช่เพื่อหนีไปจากโลกนี้ แต่เพื่อกลับมาสร้างโลกใบนี้ให้ดีขึ้น ด้วยหัวใจที่กว้างขึ้นและวิสัยทัศน์ที่ลึกซึ้งกว่าเดิม ในวันนี้คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะเปิดประตูใหม่ให้กับตัวเอง หากคุณพร้อมเปิดช่วยพิมพ์ว่าพร้อมเปิดเพื่อเป็นการยืนยันกับจักรวาลได้เลยค่ะ ขอให้ทุกคนเดินทางบนเส้นทางแห่งการตื่นรู้ด้วยความสงบความรักและแสงสว่าง ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งพลังบวกให้กับคนที่คุณรักนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ